ผมอยากสร้างสรรค์อาหารไปตลอดเวลาโดยที่ ไม่มีวันสิ้นสุด ผมมองว่าตราบใดที่คุณยังกินอยู่ ผมก็ยังคิดให้คุณได้อยู่
การถ่ายภาพสวยอ่ะมันไม่ได้จำเป็นเสมอไป แต่การถ่ายภาพที่มีความหมายอ่ะมันมีพลังมากกว่านั้นอีกเยอะมาก
เราชัดเจนตั้งแต่ต้นต้นแรงบันดาลใจต้นทางว่าสิ่งที่เราอยากทำจะทำอะไร ในระหว่างทางเราก็ชัดเจนว่าเราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้
ผมมี vision อยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา แล้วผมจะเป็นคนมองเห็นทุกอย่างโดยที่คนคนอื่นมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการ transport ภาพในหัวผมออกมาอยู่บนกระดาษหรือ iPad มันจะการทำงานให้ง่าย แล้วมันจะทำงานให้สำเร็จ นั่นคือวิธีที่ผมถ่ายทอด vision ของผมออกมาให้คนอื่นได้เห็นจริงๆว่านี่คือภาพของพี่ออฟนะ
ดูหนังเราแล้วเหมือนได้ออกกำลังกายทางความคิดอะซึ่งพอเขาได้ออกกำลังกายทางความคิดเนี่ยในอนาคตเขาจะได้สามารถมีวิสัยทัศน์เป็นของตัวเองได้
ผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นตัวตนตัวเองชัดมาในทุกช่วงอายุจะอยู่ในจุดที่คนอื่นมองเห็น เราผ่านเป้าหมายในการเป็นช่างภาพระดับโลก ต่อจากเนี้ยที่มันชัดกว่านี้มันคือวิสัยทัศน์ กับการที่เราเห็นเป้าหมายต่อไปที่มันชัดกว่าเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิม
วิสัยทัศน์ที่ชัด
สู่ตัวตนที่ใช่